ใครเก็บเงินไม่อยู่นะครับ ก็ลองไปดู คุณมี 0660 อยู่ตรงไหนมั่ง ไปลองดูนะ สิ่งที่จะต้องดูคือ 0660 เนี่ย มันจะทำให้ ถ้าบางคนมันเป็นเรื่องเงิน มันก็จะทำให้เงินหมด ไม่มีเงินเก็บ เก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ หรือถ้ามันไปตกอย่างอื่น อาจจะไปตกคู่ครอง คุณอาจจะต้องทะเลาะกับแฟนอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออีกอันนึง ถ้าเกิดว่าคุณทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานแล้ว เป็นบริษัทอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ ก็รั่วเพราะมีเลข 0660 อยู่ที่เบอร์ อาจจะเบอร์บริษัทก็ได้ อาจจะเลขที่บ้านก็ได้ เลขที่บริษัทก็ได้ ถ้ามันไปอยู่ในรถ รถมันอาจจะทำให้คุณขับไปแล้วเสียทรัพย์ตลอด เช่น ไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยว คือพารั่วตลอด หรืออาจจะถ้ามันไปอยู่ในรถ มันอาจจะทำให้คุณเสียค่าซ่อมรถบ่อยมาก คุณก็ไปลองดูแล้วกัน ว่ามันมีอยู่ตรงไหนหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับคน 0660 มันไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย ใช้ 0660 แล้วมันจะแบบไปโดนแบบเดียวกันหมด ไม่ใช่นะครับ ทั้งหมดมันมีความหมาย แต่ละคนโดนไม่เหมือนกัน แล้วก็มันขึ้นอยู่กับคน อยากเช็คว่าตัวเองโดนอะไร ก็ทักมาหลังบ้านนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด repost ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครดูแอปอื่นก็ฝากกดติดตาม กด sub ด้วยนะ แล้วเจอกันขอบคุณครับ